นับเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ก้าวหน้าของคณะผู้บริหารเทศบาลนคร Hatyai ที่จะพัฒนาภูมิสถาปัตย์ของเทศบาลนคร Hatyai นั้น ให้เป็นเมืองตัวอย่างและเป็นศูนย์กลางทางการค้าของภาคใต้ค่ะ คำว่า Hatyai ว่ากันว่ามาจากชื่อหาดทรายขาว ที่มีอาณาบริเวณกว้างขวาง ริมคลองอุตภเปาหรืออาจจะมาจากชื่อต้นมหาดใหญ่ก็เป็นได้ Hatyai เป็นประตูผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้าน คือมาเลเซียและสิงคโปร์ เนื่องจากอยู่ห่างจากด่านสะเดาเพียงแค่ หกสิบ กิโลเมตร เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ การสื่อสาร รวมถึงเป็นแหล่งซื้อขายสินค้า สามารถเข้าสะดวกได้ทั้งทางรถยนต์ รถไฟ และเครื่องบิน ภายในตัวเมือง Hatyai เองก็มีโรงแรมที่พักเป็นจำนวนมาก มีทั้งโรงแรมระดับ First Class และโรงแรมระดับกลาง นอกจากนี้ Hatyai ยังเป็นศูนย์รวมของภัตตาคารและร้านอาหารจำนวนมาก นักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นจำนวนมากที่เคยมาเที่ยว Hatyai จึงตั้งฉายาเมือง Hatyai ว่า เป็นนครปารีสแห่งภาคใต้ของประเทศไทย จากโครงการสายไฟฟ้าลงดิน หรือ Hatyai นครไร้สาย นับเป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นในการพัฒนานคร Hatyai ของคณะผู้บริหารเทศบาลนคร Hatyai ด้วยความเชื่อมั่นและเข้าใจตัวตนของ Hatyai ในเรื่องของเมืองท่องเที่ยว ที่จะต้องสร้างความประทับใจแรกเห็นให้กับนักท่องเที่ยวให้ได้ นอกจากโครงการสายไฟฟ้าลงดินแล้ว ได้มีการติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรม และเสาไฮมาร์คซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ช่วยรักษาทัศนียภาพ เสริมสร้างภูมิสถาปัตย์ของนคร Hatyai ให้สะอาด สวยงาม ทำให้การท่องเที่ยวของนคร Hatyai นั้นดีขึ้นตามลำดับ
นคร Hatyai ของเราในปัจจุบันนี้ได้มีการเปลี่ยนโฉมเพื่อนำ Hatyai ไปสู่สากล จะเห็นได้ว่ามีโครงการดีๆเกิดขึ้นมากมาย ยกตัวอย่างเช่น โครงการสายไฟฟ้าลงดิน ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ พร้อมด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์ รวมทั้งมีการจัดทำ Walking Street โดยมีการทำถนนด้วยลวดลายที่สวยงาม ในอนาคตบริเวณดังกล่าวก็จะเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวที่เพิ่มมูลค่าให้กับนคร Hatyai เพื่อคน Hatyai จะได้มี เงินสะพัดมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนั่นเอง
ภายใต้การบริหารงานของนายกเทศบาลนคร Hatyai นายไพรพัฒโนและทีมงานได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆและนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตของชาว Hatyai ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติดังสโลแกนที่ว่าชาว Hatyai ต้องมาก่อน จากแนวคิดที่มุ่งมั่นและทำงานด้วยใจ ด้วยความสวยงามของภูมิสถาปัตย์และสิ่งแวดล้อมที่ลงตัวทำให้เมือง Hatyai นั้น สมกับเป็นเมืองที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวของภาคใต้ค่ะ